หลังจากที่เราแกงเห็ดแล้วนะปัดละกินนะครับ มาหาเห็ดต่อเด้ ทางในผมนะครับจันกำลังหาท่าอยู่นะ แล้วครับตอนนี้เข้าป่าหาเห็ด
เนี่ยแล้วตกไปไหน
เบิ่งเห็ดบ่
เออ
สุดมาหาเห็ด
เดี๋ยวครับวันนี้พาเป่าตือเลาะอ้อมๆครับมาที่ป่า นี่เห็ดปวกเห็ดจริงครับกำลังออกเป่าตือ หน่อไม้กระลายซื้อดิ พูดนะแกงกินแซ่บหน่อไม้นะ ว่าวันนี้เขามาครับ วันนี้พากันมาบนป่าหลายคนเนี่ย
โอ้ดอกอย่างแท้งามแท้นี่
ดอกเข็ม
ดอกเข็มป่าเนาะ
นี่เบาตือตามเมื่อยกับเจ้าหาเห็ดนี่ ผักเนาะ
ธรรมชาติขนาดเลย
เพิ่นพอเห็ดปวกนักกำจัดนะ
อืม มันอยู่กันยังไงเนาะเห็ดปวกตัวนี้ เราคือเบิ่งครับพี่น้องครับมันอยู่กันยังไงครับเป็นครอบครัวบ่หรือไง
มีสูบปุ๊บ นี่แม่เฮ็ดที่เบื่อเบาเตือนี่นี่
หึ
นี่นี่แม่เฮ็ดที่เบื่อนี่นี่ กินแล้วดิบุตายให้เหยียบนี่เอา
อืม หมูย่างได้วันนี้
บ่ยังบ่เรือบ่ยัง เฮ็ดตัวนี้นะ เป็นไงก็เข็นบ่เฮ็ดฮะ
อ๋อ
โอ้มันผู้ยิงเข้าบ่ โอ้ บ่าวเตือนี่ สามดอกเรียกนี่บ่าวเตือนี่
ได้
โอ้พี่น้องเอ้ยไอ้คำจันไอ้ก๊อกนี่ตาดีเราฮะ
มันอยู่แบบไหน
เออนี่นี่นี่
ป่าเห็นเหรอ
นี่นี่
นี่เตอนี่
บ่เฮ็ดนะเห็นบ่
เฮ้ย
ผมลงภูเขาเอานี่นี่เห็นบ่นี่
นี่มีดเอามีดนี่
เออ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 พี่น้องนี่
มีดมีด ค่อยๆได้ค่อยๆนะ
น้ำก็
ลายบ่ก็เข้าลายบ่
เฮ้ยบ่าวพุ่มอยู่แบบไหน
นี่คุณกำลังออกเป็นจูบคุณน่ะคุณน่ะข้างในผมกำลังเขี่ยวผม
นี่บ่
ไปเจ้าไปไปไป
เออเออเออ
พากันมาม่นป่าม่นหวยพี่น้องเอ้ย
จะน้ำเลย เออได้
นี่ครับ
โอ้มีน้ำอ่ะ
มีโควิดเข้าป่า
น้ำในบ้าน
มันหนามเด้อ
เราใช้วิธีการหาเห็ดอีกวิธีหนึ่งก็คือเข้ามาตามนี่ นี่แมงที่แมงอย่างนี้
โอ้พี่น้องผมเป็นตัวเป็นดอกเป็นตูม
แมงมงกือนี่มันมากินเห็ดหน้านี่
กิ้งกือ
มากินซะก่อนนะนี่
อืม
โอ้บนกำลังขึ้นหมดนะ
โอ
ตาเลย
้กำลังขึ้น
อู้หลายขนาดไหมครู
โอ้ โอ้
ยิบมาได้เลย เป็นไงเปิดมาเนี่ยลายบ่ เอาเบอร์สุกอน
นี่นี่นี่กำลังขึ้น
โอ้พี่น้องเลย
บ่าวพุ่มนี่นี่
อ่าบน แล้วก็มันขึ้นดอกมันใหญ่
พูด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  ทางในของพุ่ม
แหนมบ่เคยกินฮะโอ้พุ่นน่ะนี่บ่ซื้อนี่
หึ
นี่ดอกมันใหญ่นี่นี่นี่
ทางในพุ่นบ่
แม่นแม่นนี่เป็นกรุ๊ปเดียว
โอ้
โอ้ยพุ่นน่ะ
อ๋อมันเป็นกรุ๊ปแล้ว เอาไม่ได้มีดนี่เออเดี๋ยวมันหนามเลยจะหนาม
โอ้เบิ่งดูสีซอกกับไปเบิ่งนี่พี่น้อง เห็นอยู่ครับ
เห็ดบ่หลายบ่ดกคือแต่เก่า คนมันยังบ่ปานใดก็อีเอามามีดฮะ
อันนี้มีดมีด
อันนี้ไอ้กระตาน
หนามเด้อ
เอาดอกงามนี่ แมงบกือก็กินเพราะแมงบกือ
โอ้มันก็อยู่เลยเนาะไม่มันคืออยู่ดีเนาะ
ในบงกือนี่บ่ได้หลายเตอเฮ็ดหลายเฮ็ดพวก
อืม
แสดงว่าเขาปลอดภัยแล้วเพราะว่ามันยังบ่ตายนะครับ วันนี้สามดอกก่อนถือ นี่ครับ สามดอก
สามดอกแรกมาแล้วอันนี้
เอาในกล้องนี่ตัวนี้นี่ดอกบางงามนี่นี่นี่ ข้างใน เห็นบ่ ดอกนี้งามขนาดนี้ ดอก
โอ้ครับดีเลย
โอ้ยลุง มันระเบิดกว่าข้างในฮะ โอ้ได้กำหนึ่งเนาะ
มีวิธีการหาเห็ดพี่น้องไง
อ่า
ต้องนั่งจุ่มกันอยู่แบบนี้เด้
แม่นะครับ บุได้เด่นไพ่ด้วยครับมาหาเห็ดครับ
คนนี้มาพากันมาเล่นไพ่ได้พี่น้องเอ้ย
เออ
แต่ว่าเข้าใจผิดได้
เสือ
อ๋อ
มันเอาไปก๊อก หมูน้อยเนาะ
มันมัน
มองแรกครับ
มันต้องมันต้องในในคันคู
อันนี้คือว่าหมูน้อย
ถ้าเป็นจ้าเดี๋ยวสหาย
ถ้าเป็นจ่ายกับสิบวันหลายไปจังหน่อยนึง
ผู้กองเนี่ย อืมเนาะ ตามยุดเด้
ย่างเบิ่งเนาะเนาะย่างภายในเนาะเพื่อมีนะ
เอาว่ะจะเอาได้นี่แหละมือ
เออเออเออโอ้เกาะเครื่อง
ก้มก้มไม่หลายก้ม อันนี้โอ้ ออกออกผู้เดียวดีกว่าเด้
ออกหรือเปล่า
ออกแล้ว
ออกหรือไม่ มาเต้นี่
นี่ไปก๊อกรู้ฮะ
<laughs> ในหมูน้อยหนึ่ง
นี่
เอาลองมือผลงานครับ
นี่นี่นี่
ผลงานไอ้คำจัด
เออเนี่ยมืออื่นมือ
ต่อผู้
โอ้นี่ครับ
อื่นตัวนี้นะ
กำลังงามเนาะ
โอ้ปฏิทานห้องอื่น
เขาก็มาก้านแหละแมลง
แรกก่อนก็มาก้านละ
ได้แล้วเอา
เอาเอานี่ก็ได้นี่
ออกไปเจ้า ออกไปทางเก่าแล้ว
เสื้อเสื้อเสื้อ โอ้ ไปออกทางเก่านี่เฮานี่หมุนไปนี่ มุดไปนี่พี่น้องเลย
เดี๋ยวนี้ไปในบาเตอร์นี่ไปในเปเต้ค่ะมันจะออกออกเก่าแหละมันจะบ่ได้รอดนี่ เออ
โอ้ไหนอีล่ะ ไปตอบเลยฮะ
โอ้ยไปกันนี่เลยเนาะ
ออกพี่เลยก็ได้ครับออกข้างครับ
ไป เทน้ำทาง โอ้มันสิออกยากเลยเจ๊
โอ้ครับอยู่นี่ใกล้ๆนี่
โอ้ยบอกนี่เน่าเว้ยบอกบอก เน่าเว้ย โอ้เสียดายหน้าเลย
เน่า
ซ้ำเมื่อกี้แล้ว มาหาตามขั้นขั้นหัวนี่ไอ้ก๊อกนี่ทุกลายนี่ ลายบ่ที่ลายบ่
บ่ปานใดมันหักเน่า
นักบุลายไอ้ก๊อกเน่าหมดนี่ พี่น้องครับโอ้ยแล้วเบาตื้อออกยังเบาตื้อ
ไม่ใช่ละหู
ออกแล้ว โอ้ใครเนาะผมผมยากมากผมเขาบ่เห็นเนาะ พี่น้อง สี่ดอก เอาไปเจ้า รถ เอาเอา
โอ้หมุนหมดละอันนี้ก็ได้
มันจะเอา
มึงจุก
โอ้
อืมอันนี้ทำนี้
จะลองไอ้ไอ้ก็จะจะลองเอามีดเคลียร์เบิ่งเนาะที่มันลายนะโอ้ลามมันต้องลามเลยกล้องนี้
โอ้
อ่ะว่าตรงนี้งูลายไอ้ก๊อก
ห้ำห้ำนี่ห้ำนี่ นี่ห้ำนี่พี่นี่พี่พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้ไอ้เตอไอ้เตอมาตีเตอไป
พี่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  บัตเตอร์
เข้ามาไหมไอ้เตอ
บัตเตอร์มาพี่บัตเตอร์แบบนี้นะย่างมาพี่มาพี่มาใกล้ๆนี่มาทางนี้
มาทางรถเจ้าพี่ไอ้เตอ มารถเจ้าพี่ เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเคลียร์ไปเคลียร์ไปเคลียร์ไป
มันจุ๋มมันจุ๋ม เขี่ยเขี่ยเก็บนี้เก็บนี้
เดี๋ยวอย่าว่าหลายเด้อเคลียร์ไป อย่าว่าหลาย เอาเคลียร์เคลียร์ก่อน
มันเขี่ยจะเขี่ยเขี่ยเขี่ยที่มันขี้รัก
น้องครับ เจอที่เด็ดครับนี่นี่นะครับให้คำแกนกับพี่นางครับพากันเคลียร์ แต่ไม่ออกครับเห็ดปวกหายากเลยครับพวกนี้นะ เดินเข้ามาเลยเดินมาแล้วล่ะ
ไปหมดเลยมันต่อเจ็บภายในบอกเจ็บบอก หมดก็จะเครียดแล้ววะ
บ่าวเตอเจ้าคือเมื่อแล้วนี่เห็นว่าบ่าวเตอนี่เขาพอทีเด็ดนี่บ่าวเตอ โอ้ยก็คือว่าอยู่อ้อมโพนนี่เมียมันเลยนี่ อ้อมโพนนี่นะนี่ นี่บ่ตีมีบ่มึงจะไปใส่มือได้
บ่มี
น้ำเลยทั้งน้ำทั้งหลายอย่างนี่ ไหน บ่าวเตอนี่ ดอกงามเลยนี่บ่าวเตอนี่
สังเกตสิมีอันเนาะ
เมียนะครับ นี่ก็แม่นนี่บ่าวเตอนี่
สังเกตสิมีแม่เงิน โป้งกือ
เห็นมงกือนี่กำลังออกนี่นี่ ถ้าอากาศแบบนี้พี่เตอนี่เขามาเศร้าได้กินทุกเช้าเฮ็ดครับ
โอ้ เออ
โอ้ก็กินเลยนี่เอาเลยนี่ พูดแล้วนี่ แน่น นี่ มันสองดอกเนาะ
เออเออมัน
มุนเอาไปเจ้าข้างหลังฮะแต่เตอเอาไหม ดอกนะนะเอาเลยยัง
ยัง
เอาไปเจ้าเยี่ยมแล้วบอก
ยังนะ
เอาเลยนี่นี่นี่
อืม
เอาไปเจ้า เมื่อเราไปก็ทำนี่บอก
จังว่า
เอาไปเตอไป
โอ้ครับพี่น้องครับ
แดงจะครึ่งปลาลูกปืน
ปาดลูกปืน
เฮ้ย
แต่สีกำลังงามกูนะโอ้ โอ้ทำไมเขาเคลียร์ไปจุบเจือไอ้ก๊อกได้หลายนี่ อันนี้แบบ หาแบบข้างๆเนี่ยเนาะ
เขี่ยไปแบบแบบมันบ่เห็น
บักลังลาม
ปวด
มาเรียนกองจะประกาศรถมาเรียนกระบือเศร้าฮะ
เหลือมยิ่งยงบ่
ไอ้กำยันพวกเขาด้วยคือ เดินผ่านรถตัดผ่านรถ
กำลังหลาย
ทัน เกี่ยวแล้ว
โอ้คักขนาดครับพี่น้องครับหาเห็ด
ดูตาอยู่ให้เห็นเห็นปืนได้
อืม แห้งเห็นแห้งว่าไม่เจ็ก
อุ้ย
หือ
คือแล้วครับพี่น้องครับ
โอ้เห็นนี่แล้วผู้
หือ
มาข้างในไหม
โอ้มันสึกเชือกกันเจ้
<laughs>
น้อง
เสียของไว้บอก
น้องโอ้นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันเป็นอะไรอยู่
นี่ครับมันอยู่ที่นี่มันอยู่ที่ใบไม้
ปอ
อืม เห็ดปวก
เอาไปเจ้าไอ้ก๊อฟ
พี่น้อง
พี่น้องครับ คนบ้านโนครับเข้าป่าเข้าดงไม่เคยเห็นเห็ดครับพี่น้องนี่
ตื่นขนาด
ตื่นแล้วครับ
ตื่นเห็ด จิ้มเอาเลย
โอ้ทันแมงบงกือ
ดอกใหญ่ขนาดไหน
แมงบงกือพี่ลึก
มองเกลือกินก่อน
ป่าลูกปืน
บนใดแม่มันคืออะไรไอ้ก๊อฟเจ้าจัดเลยใช่ไหม
โอ้
ผู้
มุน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 
โอ้ทำไมครับบอกซื้อไปหาจะได้หลายอยู่เนาะ เขาเขาเขี่ยนะเขาค้านไปหาเขากี่ ไอ้ตื้อนี่รักเขาคือคานเนี่ย คานเขี่ยจนเปลี่ยนหมดละ ยอดแรงยุง นี่ นะครับ
ก้มเงยก้มเงยอยู่บริเวณอื่นนะครับหาเห็ดครับพี่น้อง
เปิดไป
รายการครับวันนี้ เอาละครับนี่คือ บรรยากาศของการเก็บเห็ดนะครับ
นี่ก็เป็น
เห็ดปวกครับพี่น้องครับเห็ดปวกเห็ดปวก
วิธีการหาเห็ดครับ
บรรยากาศที่สุดยอดเลย เอาละครับพี่น้องครับพบกัน โอ้โห งานพี่น้องเนาะสำหรับนี้ครับ รายการเลาะซอแซ่บนะครับพามาเลาะมาสอดมาแซ่บอยู่สวน ปวก ปวก
อืม มียังไง มียัง
เออพี่น้องครับ เจออีกแล้วครับนี่ดอกบักงามไปก๊อกหักผมเป็นหมู่ได้หักดอกงามแห้งนี่ตายนี่นี่ นี่ โอ้ยไม่ได้จะเพิ่งเก็บ พออีกแล้วคุณ
เอาจะเก็บเมื่อ
ถือถือถือดิ
บ่แม่นใกล้
ถือ เดี๋ยว
คนเหยียบ ว่ามันมีสองหมู่ได้มาสองหมู่ได้มา
โอ้ พี่น้องเห็นบอก
ถือถือเออ
ดอกเดียวเขารออยู่
พอเลย ดอกเดียวแต่ว่างามแห้งนี่
ใส่ใส่ใส่
โอ้พี่น้องเลย
เดี๋ยวผมอ้อม
อลังการเลยดอกนี่ครับก็ได้
ผมที่อ้อมมีเบิ่งกัน
เราตื้อคนถ่ายเจ้าอยู่นี่มาไหม
ว่าภูมิเรา
นี่นี่นี่
ภูมิเราเห็น
นี่แมงบกคือเรานอนเฝ้าถ่ายเฮาไอ้ตื้อนี่นี่
ตาดีขนาดเราไหม
นี่ตื้อนี่เพิ่นถ่ายเฮาเนี่ยเพิ่นเข้าให้เฮานี่
เบิ่งบงกือฮะ
ดอกนี่เอาเด้
เอาไหม
ดอกงามนะดอกนี่
เห็ดปวก
เห็ดปวกจิก เห็ดปวกจิกเห็ดปวกงูครับนี่ กำลังงามกำลังออกล่ามมาเลย หน่อไม้สองหน่อแกงนี่กินสองบ้านบ่บ่หมดครับนี่
อืม
นี่หน่อไม้นี่ นะฮะ หน่อไม้ใหญ่
สุดยอดเลย บ่ได้เมื่อหรอกครับนี่นี่
อุ้ย ห้าขวบมันเลยเหยียบหมด
นี่
เหยียบมุ่นมืดไอ้ก๊อกพี่นะ
เฮ้ย
พี่ป้านี่ควัดควัดควัดมานี่ฮะ นี่พี่น้องครับเมื่อกี้ย่างมานี่เหยียบมุ่นมืดครับนี่
อูสามดอก
นี่โอ้โห
โอ้เป็นลูกปืน
ลูกปืนพี่น้องนี่ให้เปิดให้เห็นให้เคียมเลยนี่ลงนี่ฮะ
พูดอ่ะ อ่าจ้ะ
พี่น้อง
มันออกอยู่นะมันออก
โอ้สุดยอดเลยครับนี่ นี่
พูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะ
ให้เปิดให้เห็นนี่พอเตอ
อยู่ในดินนี่เนาะ
แม่นครับนี่ นี่
บ่ได้เมื่อหรอกพี่น้องเอ้ยครับผมฮะ
ไว้เมื่อแล้ววันนี้ โอ้ยนี่บ้าเตอพี่
เมื่อเช้าเมื่อเช้านี่แหละแม่กว่า
ก๊อกนี่ เหยียบมุ่นมืด
อีแก
มีที่ต้น
พี่ต้น
โอ้ อ่าดอก
ไหน มันระบอก โอ้โหโอ้ยดอกเจ้ามาเจือเด้อบ่นี่ฮะ
อืมกำลังออกนี่เนาะ
โอ้โหนะ
กำลังออกโหมเหยียบน้ำเด้
โอ้ พี่น้องครับหมดการมันนี่บ่
เกือบเต็มตาเลยนี่
โอ้เตี้ยเหยียบอีละมุนนี่เตี้ย โอ้ยพี่น้อง
ไม่สิบ่ค่อยค่อยยองไปบ่นี่เฮ้
ถึงว่าแล้ว
เออ
ต้องระวังให้เด้
ต้องหาไว้แล้วนกเขี่ยไปนี่
โอ้กองดงนี่ไงมาเลยนี่ รอแล้ว
โอ้ยนี่บ่าวภูมิ
ครับ
อยู่นี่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  เฮ็ดนี่
โอ้ไอเตอเจ้าก็หาเป็นเนาะเจ้า
โอ้โห คุณน่ะ เฮ็ดปวกแล้วนี่บ่าวภูมิ
เบ้า เห็ดปวกแล้วครับนี่ดอกงามขนาด
อื้อหือ
ดอกกำลังใหญ่
ดอกบักใหญ่ๆเลย เออ โอ้ดีเด้นี่เด้
ค่อยลงเหยียบเบ้าเตอเขาไปเห็นเมื่อกี้นี่ น้อง
คุณน่ะห้าบักยาวๆเลย โอ้นี่มันมีมันมีเสื้อมันได้อยู่ในนี่
ครับมีเสื้อ เตอเห็นอยู่บ่นี่ เบาเตอดูดิเบาเตอดิ
โอ้คุณน่ะ
เบาเตอดินี่เข้าหมดแล้วดิเบา
นี่พี่น้องครับนี่ โอ้คักอีหลีนี่
มันก็ได้มือแล้วเบาเตอบ่นี่เห็ดปวกเมื่อกี้นะ
อืม หาเห็ด สุดยอดดิ
รอดแล้วครับ
สุดสุดยอดของการ
ชีวิตอีสานบ้านเฮา ให้ได้ให้เห็นได้ ย่างจะลงป่าไปแล้ว เห็นไหมฮะ พักเงินเข้าไปคนละ
ไปหากินข้าวเอาละ เอาไว้ผู้อื่นหาเนี่ย หลายๆแล้วก็ยาก
บ่แล้วขี้ที่เนาะ ครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการหาอยู่หากินครับ หาเห็ดเข้าป่าเข้าดงได้ลาขนาดไหมจะได้ลาบ่เฮ็ดฮะไอ้เต๋อ
อืม
ได้ลาบ่เฮ็ด
โอ้ได้หลายเลย
ไปกินอีกเนาะ
เครื่องกระต้าเลยเจเครื่องกระต้าละ
บรรยากาศมันม่วนครับโอ้ยุงไม่หวาดหาม ครับคลิปนี้ก็ไว้พอกับซ้ำนี้เนาะครับเนาะ